สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Far Cry Primal กับผม Gunnerism แล้วใน part ที่เจ็ดแล้วนะครับโอ้โหเดินเกมเร็วกันเลยทีเดียวนะครับนะกลัวตามเจ้าอื่นไม่ทันนะ <laughs> โอเคเมื่อกี้ผมได้ไปคุยกับไอ้เจ้าบักอันนี้นะฮะแล้วก็มี quest ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็บักเจม่าเนี่ยครับนะก็มี quest ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปทำอันนี้เลยฮะ แบบ hard กันเลยทีเดียว กูจะรอดไหมเนี่ย hard นะฮะต้องลองดูครับผมอยู่ใกล้ๆเลยไม่ไกลมาก นะครับก็ได้ up skill ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมก็มีน้องๆบอกว่า up เลือดสิพี่ก็ up ไปแล้วหน่อยหนึ่งครับผมมาเดี๋ยววันนี้เรารีบไปเลยดีกว่าครับผมนะเดินเกมเร็วเดินเกมเร็ว ได้มีของอยู่แถวนี้ มันคืออะไรครับ มันเป็นหินหินมันทุบไปได้ไหม บ้งน่าทุบได้เว้ย เยสมีของซ่อนอยู่ ได้ขนนกสองอันเดี๋ยวนะ ขนนกมันคราฟอะไรได้หรือเปล่า ขนนกขนนกคุ้นๆนะฮะอ่าขาไปดีได้นี่ไง เยส ตอนนี้เราถือธนูได้แบบโคตรเยอะฮะ ชิวเลยฮะยี่สิบสี่ดอกครับผมโอ้โห เยี่ยมไปเลยโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีสัญลักษณ์ถุงนี่เราจะต้องไปเอาของนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมีภารกิจใกล้ๆครับผม ไม่รู้ภารกิจอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนเหมือนจะต้องช่วยเวนจาไฟ เสือบ เรียบร้อย โอเคครับผมถือหอกไปเลยฮะ วิ่งไปเลยครับ นี่ไง แทงเข้าไปครับ ลุยเลยฮะลุยเลยฮะ take down เรียบร้อย เรียบร้อยมีอีกไหม โอเคมีตรงนั้นอีกตัวฮะ เห็นเราแล้วชิบหาย โอเคหลบฮะหลบหลบหลบมันเข้าไป take down เลย เออเออโอ้โห take down กดไม่ติดอีกแล้วจ้าแสดงว่า take down นี่ต้องแบบตอนมันเผลอนะครับนะ ตอนมันเห็นเรานี่รู้สึกจะกดไม่ติด เฮ้ยแมมมอสตัวนี้ขี่ได้ไหมเนี่ยเยสขี่ได้ครับผม เยี่ยมเลย โอเค ขี่แมมมอสดีกว่าเรา ไป เดี๋ยวเอาแมมมอสไปเป็นเพื่อนฮะ อู้ ชิบหาย นี่กูเหยียบหมูป่าตายกูตกใจเลยโอ้ย โหดจริงอะฮะแมมมอสตัวนี้ ไปเลยลูกพ่อ โอเค The Peak of Olos คืออะไรครับ มันต้องเป็น quest อะไรสักอย่างนะฮะที่เราทำแน่นอน ต้องใช้ Grappling Claw ด้วยเขาบอกว่าให้หา rare eagle ขนนก ของนกอินทรีนะครับที่ แบบ rare มากๆนะเอาไปให้มัน ซึ่งนกอินทรีนี่ผมเคยโดนมันกัดแล้วฮะ ค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียว นี่คือให้เรามาล่านกอินทรีใช่ไหมเนี่ย อ่าเจอละ ไปเลย ปีนขึ้นไป มีนกอินทรีอยู่ข้างบนนั้น คือแค่ปีนกูก็รู้สึกว่ามันยากแล้วนะฮะ ให้เราไปทางไหนเนี่ย อ่ามีเถาวัลย์อยู่ตรงนี้ครับ หาทั้งหมดสี่อัน นี่เราต้องเยงเล็งยิงใช่ไหมเนี่ย จะโดนไหมเนี่ย มันก็ยิงไม่ใช่จะเบาๆเลยนะครับเนี่ยเอ้ยมันก็มันก็บินไม่ใช่จะไม่เร็วเลยนะฮะเนี่ยฟึบดูว่าดูเหมือนจะยากมาก อ่ะทางนั้นได้อยู่ฮะ ไปเลย go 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 นี่ไง นี่ไง อุ้ยโอ้โหโอ้โดนละโดนละ ชิบหายแล้ว นิ้วซ้นเลย เก็บก่อนฮะได้มาแล้วหนึ่งอัน ไม่ใช่ว่ะไม่แลว่ะ ขอแลแล ไม่ต้องขึ้นบีกันเนี่ย อ่านี่ไง อยู่ในอยู่ในนี้ครับอยู่ในรังมันนะขนแล ต้องขึ้นไปอีกนะครับผม โอ้โหหาทางขึ้นยากเลยทีนี้ ได้แล้วหนึ่งอัน น่าจะไปทางนั้นได้โอเคไปได้ครับ เยี่ยม เฮ้ยตรงนี้มีของด้วยเว้ย โป้ง โป้งเป็นไงบ้าง เย่ทำอะไรเนี่ย อุ้ยงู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  เหมือนจะมีงูหลายตัวมาก โอเคมีของอยู่ในนี้ ต้องมาไฟกับงูเพื่อเอาของ โอเคของเต็มแล้วไปต่อครับผม มีแต่ขอให้เกี่ยวทางด้านนี้ครับจัดไป ขึ้นไปเลย อย่ามัวรอช้าอย่ามัวรีรอ เจ้านกอินทรี โดนแน่ๆฮะขึ้นมานี่กูต้องโดนจิกแน่ๆหาทางไปต่อครับ ฮึบ ชิบหายโอ้โหนึกว่าตกซะแล้ว แม่งโดนยากมากอ่ะกูไม่ยิงแล้ว เลวมาก โอ้ยยากจังเลยอ่ะกูต้องตกแน่ๆดูแล้ว มันอาจจะต้องจ้ำอะฮะแล้วก็รีบกด ฮึบ โอ้โห โอ้โหเอางี้เลย ปวดหัว โอเคอันนี้ไปต่อได้อยู่ฮะ ต้องปล่อยฮะ อึ๊บ โอ้ โอ้โหแม่งโคตร คือลุ้นตัวเก่งไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ย แม่งโหดร้ายมากอะ กินก่อนฮะ กินก่อนฮะได้ไปแล้วฮะสามขนละ สามขนแล้วจ้าอีกอันเดียวเท่านั้น โอเคตรงนี้มีให้โอ้โหโดนเข้าอีกแล้ว อือหืออย่าเข้ามาสิกูไม่สนใจมึงละแม่งยิงลำบากมากฮะนกบินแม่งอย่างเร็ว เรารีบไปเอาขนนกแล้วเรารีบชิ่งดีกว่าครับผม ไปไปเอาเลยฮะอันสุดท้าย แล้วชิ่งครับ ชิ่ง ได้แล้วกูชิ่งแล้วฮะกูไม่อยู่แล้ว <laughs> ครบแล้วโว้ย ตอนนี้เขาบอกให้โดดลงน้ำไปเลยฮะ โดดลงน้ำไปเลยเหรอ เฮ้ยแม่งสูงมากนะเว้ย โอ้โห โอ้ โหโอ้โหโคตรสูง โอ้ ผมนี่เสียวเลยครับโอเค แมมมอสยังอยู่กับเรา จัดไปฮะ แมมมอสยังอยู่กับเรา นี่ไงกระทืบเลย ตายยัง ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ฮะ กระทืบตายหมดนะฮะ มาบ นี่ไง นี่ไง อืมอืมอืมเคยเห็นไหมช้างตกมันน่ะ นี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา เกือบแล้ว เกือบจะฆ่าเพื่อนแล้ว มาแล้วมาแล้วข้าได้ขนนกมาให้เจ้าแล้วพักพวก ไปเดี๋ยวเอาขนนกไปให้เพื่อนนะ go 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 ตรงไหนวะเนี่ย น่าจะข้างล่างนี้ฮะ บ้านเขาอยู่ข้างล่างฮะนี่เลย ขนนกเจ้ามาแล้ว
My God!
มาเมื่อกี้เราคุยกับมันฮะมีต่ออีกฮะมี quest ต่ออีกได้ฮะโอ้โหวันนี้ลุย quest ยาวๆลุย quest ยาวๆไปเก็บขนนกแล้วให้กูมาเก็บอะไรอีกครับ มาขอเก็บเลเวลหน่อยรอบนี้นะฮะอาจจะไม่มีเนื้อเรื่องอะไรแต่ขอเก็บเลเวล ไหนให้กูมาทำอะไรแม่งระดับ hard อีกแล้วนะครับผม จัดไปครับนะอย่าไปกลัว ชอบเลย เอาอีกแล้วฮะ หมาป่าเยอะมากเดี๋ยวเราเอาเสือเราออกมาก่อนฮะ นี่เลยน้องสปุกกี้ ขวัญใจ ขวัญใจของข้าโอเคตรงนี้มันจะมีอะไรฮะ ชิบหายแล้ว หมาป่ามาเป็นฝูง ไม่ไม่เขาไม่สนเราเขาไม่สนเราเขาไม่สนเราปล่อยไป ชอบอ่ะตอนกลางคืนนะฮะระทึกใจดี อู้นี่บ้านใครเนี่ย เอ้า เวนจา เวนจานอนตายอยู่ฮะมีศพเวนจาโอเคเหมือนเขาจะบอกว่าให้แท็ก identify totem นะครับผม โอ้โห ดูท่าจะเยอะมากนะฮะ เยอะจริงๆฮะ เยอะอีหลี ประมาณ สามสี่ ตัวได้ เอาไอ้นี่ก่อนละฮะ โอ้ยไอ้นี่ไม่ได้ฮะ เอาไอ้นี่ก็ได้เกือบ คือแม่งก็รู้ดิวะ ชิบหายละชิบหายละ ใจเย็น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  ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครเห็น แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มตื่นตัวแล้วไปเลย เรามาทางไหนดี แดกไปเลยลูกพ่อ แดกเลยลูกพ่อ หงำหงำ ลูกพ่อแม่งโหดมาก บูบู บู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  หมาป่าแม่งมาจากไหนเนี่ย เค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 ไปต่อฮะ ชิบหาย นี่ไงนี่ไง โอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก โหมาจากไหนวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย หลบก่อนท่านผู้ชม โอ้โหนี่ไงนี่ไงล่ะ โอเคมีอยู่สามตัวฮะ ต้องรีบวิ่งขึ้นไปล่ามันครับ สั่งลูกน้องเราเนี่ยแหละไปล่าได้ไหมเนี่ย ไปเลย เดี๋ยวขึ้นทางนี้ฮะ ไปเลยครับผมขึ้นรถ โอ้โหขึ้นมาก็เห็นกูหมดเลยครับ ฟัง ฟัง โอ้โห มีการ headshot ด้วยไม่ชอบเลย เย็ดเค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  มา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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้บักบักโหดบักโหดบักโหดเราเรายังไม่ยุ่งกับบักโหด เยอะมากท่านผู้ชม ลูกน้องเราโหดอยู่แล้ว บักโหด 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 หนีหนีหนีมันหนีมัน แดกเลยลูก แดกมัน เอาเลยนั่นแหละถูกต้อง ไปเลยลูกพ่อ ไปต่อเลยคนที่สอง มาทุก มาทุกอย่างมาทั้งเสือ มากันทุกอย่างจริงๆ เปลี่ยนตัวฮะขอเปลี่ยนตัวหน่อย เสือดำมาไปฮะเดี๋ยวเราไปสเตลมันเลยตัวนี้ยังไม่เห็นเราฮะ เรียบร้อย เทคดาวไปเลยเป็นที่เรียบร้อย เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ครบแล้วมั้ง โอเคเรียบร้อยฮะโคตรเยอะเลยอะ คือแบบไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ <laughs> โดนลุมดีนะไม่ตาย เก็บมาครับ เรียบร้อยฮะครบแล้วสามอัน ผ่าน quest แล้ว เมามันมากนะครับเดี๋ยวต้องอัพเลือดเราเยอะๆหน่อยแล้วตอนนี้ <laughs> เลือดค่อนข้างน้อยนะฮะโอ้โหโดนไม่ไม่กี่ทีแม่งก็ตายแล้วฮะ สาม skill point โอเค quest ต่อไปยายคนนี้เลยครับผม ลุยฮะ เอ๋เหมือนเราเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นฮะ อย่าบอกนะว่ามันคือจระเข้ เย็ดเข้มันคือจระเข้ครับท่านผู้ชม จับจระเข้ได้ไหม รีบว่ายไปด่วนๆฮะ มาไหมไม่มาเว้ย ไปทักทายจระเข้หน่อยไหม เอาหน่อยวะเอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะ เอาแค่เนี้ยมาขอหนังหน่อยจะไปทำกระเป๋าหนังจระเข้เย็ดเข้ คือไม่นึกว่าจระเข้จะตายง่ายอย่างนี้ นะครับ ยิงหัวทีเดียวอ้วกเลยจระเข้ อ้วกเรียบร้อยจ้า สะใจจริงๆเลยเวลาแบบว่า หายละ นี่ไง มีอีกไหมมีอีกเว้ย นี่ไงนี่ไงวิ่งมาก็แทงดิครับ อืมแถวนี้เป็นไม้ใหม่แล้ว ไม้นอตนะฮะเราสามารถเอาไปทำธนูใหม่ได้ดิ ไม้นอตไม้นอตไหนขอดูหน่อย อ่าใช่เลยฮะ เก็บไปเยอะๆเลย ไม้พวกนี้เอาไปทำธนูได้โอ้โหแมมมอสตัวใหญ่ ไม่ได้เจอกันมานานมาก จำแทบไม่ได้เลย อ๋อ หินใหม่หินใหม่ ดีมากนะฮะอยู่แถวนี้นี่แบบมีทรัพยากรใหม่ๆให้เราเก็บเยอะแยะไปหมดฮะ งับเรียบร้อย ไปเลยเพื่อนเป็นสู่อิสระซะ อุ้ยเหมือนเป็นเมืองมันเลยอะ เอานกฮูกไปดูก่อนดิ โอ้โหเป็นเมืองเลยรอบนี้ โหดมาก เมือง มากันแบบเป็นเมือง รอบนี้โหดร้ายมาก หายแล้วโคตรเยอะเลยซุ่มอยู่เหรอ โหมาเป็นร้อยเป็นล้าน งับมันเลยขย้ำมัน นี่ไงล่ะ นี่ไง ยังไงต่อยังไงต่อ อุ๊ยอะไรวะ นี่นี่นี่โอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก เยอะมาก แทงกูจังเลยแทงกูจังเลย แทงกูจังเลย ซัดเข้าไปซัดเข้าไป อุ๊ย อืมซัดเข้าไปซัดเข้าไปเอายังไงต่อยังไงต่อมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม โหจากข้างบนว่ะจากข้างบน ลุยเลยฮะข้างบนฮะ ตัวนั้นฮะตัวนั้น นี่ไง มีตรงนั้นอีกตัวหนึ่งฮะ ปลาใส่ โอ้โหทำไมถึก ทำไมถึกปลาแล้ว ไม่ตายเหรอ <laughs> โอ้โห เรียบร้อยฮะยึดหมู่บ้านโอ้โหเมามันมาก โหดสัส เป็นอะไรที่โหดมากมันเยอะมาก เยอะแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอะ เยสเสือเขี้ยวดาบที่เราเลี้ยงได้ยังวะ แดกไปเนี่ยแดกไปเนี่ย หายแล้ว หายแล้วกัดกันเอง เดี๋ยวเราเขากัดกันเสร็จก่อนถ้าจับได้ก็จับฮะจับไม่ได้ก็ไม่จับ จับได้ไหมวะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมขอให้ได้ทีเถอะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้มาแล้วเสือเขี้ยวดาบไอตัวนี้ก็ลาก่อย อืมกูว่าได้ยินเสียงอะไร แม่เจ้างูน้อยเอ๋ย ไง ได้มาแล้วครับผม เสือเขี้ยวดาบของเรา ขี่ได้ไหมเนี่ยยังไม่ได้นะฮะเอ้ยได้อยู่ ขี่ไปเลย โอ้ยเร็วมากฮะโอ้โหลุงงี้ขี่เสือเขี้ยวดาบต้องนานแล้ว เอา ชน ไม่ได้ตั้งใจ วิ่งมาหาเฉยแหม่ชนเลยนะฮะ มาเดี๋ยวรับ quest
Udam chau hasu har hadu winja krau has hada.
โอเคจะได้ มี quest เบาๆให้เราเล่น
Samu hinja chauda
ตอนนี้ขอไป quest หลักก่อนเนี่ยเริ่มนอกเรื่อง
ui at Kaba.
เฮ้ยมีหินอันนี้ให้เก็บด้วย ดีเหมือนกันนะฮะแบบขี่ขี่สัตว์เก็บนี้เก็บเร็วมากอะ ถึงแล้ว แดกเข้าไปดีครับ จวกจวก นี่ไง take down เข้าไป อ้าวเรียบร้อยแล้ว ยังงงอยู่เลยยังไม่ทันจะต่อสู้เลย ว่าเพื่อนเราเยอะแยะเลยตอนนี้ โอ้โหกูลงสัตว์ยังไม่ทันเลย แดกเข้าไปดิครับ นี่ไง ดีมาก เห็นน้ำแข็งแล้วหนาวแล้วต้องมีเสื้อกันหนาว เยสเพื่อนเรามีเสื้อกันหนาวแล้ว โอ้โหแทบจะไม่ต้องทำอะไรฮะลูกแม่งเก่งมาก นี่ไง โอ้หมีใหญ่ หมีใหญ่ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอากู ไงไงเจอเสือเขี้ยวดาบหมีใหญ่ถึงก็ต้องหนีเฮ้ยตัวโคตรใหญ่อะ ชิบหายแล้วยังไม่ได้อันล็อกนี่หว่า งานหยาบมากลืมฮะ ไม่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  ผมนี่เรียกเสือออกมาเลยครับ เสือออกมาเสือออกมาขู่มันให้หน่อย มา จวก เออเออเออไงล่ะ ไงล่ะ ชิบหายแล้วอยู่ไหนวะ สวบสวบชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้าน ชาวบ้านกูก็ไม่เว้นนะครับ เอาหมดจริงๆบอกเลยจังหวะนี้ โอเคใกล้ทำได้แล้วธนูทำได้แล้วทำเลยดิครับรออะไร ได้ไปแล้วครับธนูใหม่โอเคให้ใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะฮะในการเลื่อนเปลี่ยนอาวุธนั่นเองนะครับผม ธนูยาวน่าจะดีกว่า โอเคเดี๋ยวต้องนอนให้เป็นตอนกลางคืนครับ ก่อนที่จะทำ quest นี้ได้ มาตอนกลางคืนแล้วได้แล้วครับผม Talk to F Follow Firefly
Halchi Laukari hapi hadarsh.
เขาบอกให้เราตาม Firefly ครับ นี่ไงมาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้แล้วก็ทางนี้ โอ้ย สัตว์เยอะแยะไปหมด ยังไงครับยังไงครับ มันเดินมาสุดนี่เหรอแล้วก็ลงไปเหรอ มันลงเหรอ นี่ไงเจอแล้ว
Udam barju halshi wanash, ursa arshu barshagwan.
อูดำ ล่าไอตัวนี้ เราจะต้องฆ่าแล้วก็เอาหนังมันไป นี่ไง เสือบ ไปฮะ เอา ชิบหายแล้ว อยู่ข้างหลังก็ไม่บอก นี่ไง นี่ไงไฟกันหน่อยไฟกันหน่อยไฟกันหน่อย เรียบร้อยแล้วดีมาก
Ni,
เอาข้าวไปกิน
ni.
เสือเขี้ยวดาบโอ้โหเก่งจริงๆพอไม่ต้องทำ quest เองเลย เอาหนังมันมา ไม่ได้จะขึ้นขี่จะเอาหนัง ขอหนังหน่อยงวบ เรียบร้อย quest จิบจิบ ขยุบขยิบมาก โอเคงั้น part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะแล้วเจอกันใน part หน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลย
ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูพลุกันดีกว่าครับผม มันจุดอยู่แถวนั้นนะเราก็เดินไปตามทางเลยครับผม
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
ลุย ไปดูซิว่าใครมันจุดพลุที่สถานที่อย่างนี้เนี่ย รู้ไหมว่าที่เนี่ยมันเป็นเขตอุทยานห้าม ห้ามจุดเข้าใจไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไฟไหม้นะครับผมหรืออาจจะเรียกหมีเรียกสัตว์ร้ายก็ได้นะ โอเคอยู่ตรงนั้นฮะไปเลยครับ
โย่